สวัสดีครับนี่คือรายการหาอยู่หากิน อี พี
สามสี่
ที่สามบ่สามกับสี่ละเออ
สามหรือสี่ บอบอสามไปแล้วไอ้สามหรือสอง
เอาสิบอกไงเดี๋ยวคนตัดสินลงเองว่าสามหรือสี่
เออจักดอกจำบ่ได้รายการเจ้าของก็จำบ่ได้
อ่า เออจำบ่ได้อะไร โอเคมื้อนี้สิไปเฮ็ดหยังครับคุณกิตติ
จักกันกูเป็นคนสื่อไหมกูได้สื่อมา
เอาบ่ เอ่อ มื้อนี้เฮ็ดหยังครับ
ฮะไม่
มึงเป็นคนดำเนินรายการจริงปะเนี่ย
ไป ไปใส่ปลาครับไปใส่ปลา
โอ้เป็นใส่ปลาใส่ปลานี่ใส่ปลานี่ใส่แบบใดครับ
เออก็ใส่แบบใส่น้ำมึง
บ่เอา ไปไหมห้องฝ่าไหมห้องฝ่าฝ่าฝ่าหาแนวกินแรงมื้อนี้
เขามีเรื่อง
ผมสันนิษฐานว่า ใส่คำว่าสันนิษฐานในบ่บ่แม่นหลักการเนี่ย
หลักสูตรใดนี่
หลักสูตรเอ่อคันแท้นะ
หลักสูตรบานิปาด
แม่นหลักสูตรวิทยาศาสตร์
ผ่านกล่อง
ขี้เฮาก็ขยำ ขยำเฮ็ดมันเละๆ
อาหารปลาซิวเขาดอกไง
อืม
จากแม่มันสอนให้ไก่เท่านี้มันจิกิน
แต่ก่อนเฮาใส่แบบหัวอาหารเพียวเนาะมื้อนี้เฮาก็ลองสูตรใหม่แหน่จักหน่อย สูตรนี้
เดี๋ยวเตรียมพบกับรายการเมา
อีหยังอีหยัง
รายการเมา กลัวพิษกลัวพิษตัวที่
เอาไว้เอาเอาหนึ่งสองสามคัด
ต้องคัดแม่เราเข้าไป
เอาเอาเอาไหมเอาไหม
รายการแบกเต้นเที่ยวนะครับก็ ก็คือแบกเต้นเนี่ยชูเอายังไรปะก็คือแบกเต้นเที่ยวนั่นแหละจักสิไปเที่ยวหม่องไหนเนี่ยแต่
อืม
อี พี แรกเขา spoil ไปก่อนเขาสิไป
ไปใส่วะ
ไปแหล่งที่มันมีแบบอาหารโด่งดังที่สุดในภาคอีสาน
เฮ็ด
เขาเรียกว่าเป็นบิดาของผลไม้ไทย
อ่ะเอียงวะ
เฮ้ย
มังคุดราชินีเฮ้ย
มังคุดมันเป็นราชินีบ่แม่นวะ
เออนั่นแหละ กูบอกว่าบิดาบิดาบิดาบ้านมึงเป็นผู้หญิงเหรอฮะ บักบอดบักอ้วน
ไปไปไป
โอ้ยเย็นหำเด้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กินเรื่อง
ซื้อมาเนื้อมาจุกันบ่ริมน้ำ
บอนี่เขาขึ้นไปนี่เขาไปเตรียมสถานที่ เตรียมสถานที่แล้วก็เฮ็ดแคมป์ปีดีหาศาสตร์มาปูหาหยังมาปู เอาละครับต่อจากเมื่อวาน เมื่อวานสามวันก่อน <laughs> เมื่อวานที่เราได้ไปใส่ อันนั้นไว้เอาผู้ใดมาใส่บะเรียงร้อยอยู่นี่ ทำวันนี้เขาก็สิพยายาม นะครับ พยายามนี่คืออันที่แบบเฝ้ารักษาความปลอดภัยปะ
Nope.
ยาม
ที่มีนกหวีดเป่าๆเลยนะ
นั่นแหละ อันนั้นย่าม
มีที่เดียว
สบายใจแล้วอันนั้นย่าม
เออสีเหลืองๆเลย
อย่างวะเสียงเหลือง
ยามพระ
เออ
ยาอันนั้นยาม
มันแบบยาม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  มาลุ้นกันว่ามื้อนี้เฮาสิได้ลิงจักโตหลังจากที่เฮาใส่กล้วยไปมื้อนั้น <laughs> คาโตมะใส่กล้วย มะยูโบโตะ ภาษาญี่ปุ่นนะฮะ ภาษาไทยเลย
แปลไม่ได้สักคำเลยครับ
คาโตมัสใส่กล้วยมัดอยู่บนโต๊ะ พาม ภาษาไทยคาโตมะใส่กล้วย เรือดิบเรือดิบเขามานำเห็นยัง
ไปวัยรุ่นจัดไป
ครับ
ครับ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  ไปจัดไปวัยรุ่นจัดไป เอาซะ เอาโอเคไป ไป ไม่ต่อ
โอ้ได้ตัวใหญ่อยู่เลย
ก็ตัวใหญ่อยู่พี่ก็ ทำแล้วตามปลาแล้วตามปลา เอาเผ็ดเอาเผ็ด เอาเผ็ดง่ายๆ
คือบ่ได้ในดิ่งยัง บ่บ่บ่
โอ้โหบายเนาะ ห้องเมอยนี่ล่ะจากการเดินทางอ่ะละ
กูนี่ รับรับตื่นตื่นบ่ค่อยได้นอน
มาถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมา
ไม่ได้นอนเลย
ยังไม่ได้นอนใกล้จะสิบโมงเช้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ยัง
หอย หอยเต็มเลย โอ้หอยอีหลีเบิ่งที่ล่ะ หอยเต็มเลยเฮ้ยปลาเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยปลาคอไง โอ้โหตัวโคตรใหญ่ตายแล้ว
โอ้ ตัวตายแล้ว
ไม่เป็นไร
อ่ะข่อยว่าแล้วมันต้องได้ปลาอีหลีเห็นบ่
ตัวใหญ่โพด
เห็นบ่ปลาคอข่อยว่าแล้ว
คุณนึกว่าขอนใหม่ไหมมันก็คนนั้นตัวแรก
เห็นบ่ข่อยว่าแล้วเฮาใส่สูตรนี้มันเป็นสูตรของปลาเก็บ
ปลาเขา
เออ ปลาใหญ่มันบ่แม่นปลาเล็กไง ใส่ใต้กระโปรงไว้ ลอย มันบ่สามารถ มาเฮิมกระเดิมเฮาได้แล้ว ชึบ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 
อือ
อืออีกแล้ว
อือ
อือเฮ้ยปลาปลาใหญ่เฮ้ยปลาเข็งบ่เฮ้ยปลาเห็นบ่
เฮ้ยเฮีย
เห็นบ่
ปลาบู
ไหนไหน
เสือบ่ปลาบูเออเอาไปดูไปดู
เกิดได้เกิดได้ โอ้โหตัวแกนี่
เออเสือข่อยย่างมันเท่านี้ใส่สูตรนี้เท่าหน้า
อี
ปลาบูตัวใหญ่นึง
เราได้แต่ปลาคอปลา
ดูดิ ตัวโคตรใหญ่เลยเฮ้ยตัวเล็กเราต้องเอาไปปล่อยนะเนี่ย
ตัวเล็กเยอะไหมตัวเล็กสอง
ตัวเล็ก สองตัวตัวใหญ่หนึ่งตัว นี่
อู้
อู้
อือเดี๋ยวไปฮะไปยืดทั้งโขงเขาอี
สูตรนี้ใช้สูตรนี้รอบหน้าใช้สูตรนี้เขาเท้ากินไปไง
อี
ขอบคุณเลย
อ่ะ ว่า อือ อือแต่ยังวะปลาอีกแล้ว ปลาอีกแล้วแต่ว่าเป็นในปลาเล็กตัวนี้ปลาเล็กเอ้ยจริงด้วยได้ได้ส่วนมากเราจะได้ปลาบูนะเนี่ย แต่ได้ปลาเล็กตัวเล็ก โอเคส่วนมากก็จะเป็นหอย
บ่หัวแล้วกูเอาบักหอยไปจีอย่างเดียวกูสนใจหอย
เฮ้ยแต่ว่าเราได้กุ้งเยอะมาก จริงข้างในอ่ะ
ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่รอบนี้
ได้ปลาใหญ่เนาะ
คนมีการศึกษาเท่านั้นถึงจะรู้ว่ามันเป็นปลาสลาม เข้าใจปะ นะครับ
โมเมนต์มันเพิ่งตายมือนี่
อี อี อีชอบปลาหลาม
ขามันยังใสอยู่ เสียไรปะ นี่เดี๋ยวปลาใหญ่เดี๋ยวจะปลายังเดี๋ยวปลาใหญ่
ชอบ
พูดปลาคอใหญ่ก็ปลาบูใหญ่พูด
สูตรนี้ผ่าน
ว้านอื้อ
โมเมนต์ทำไมเขาเขาต้องลดกล้วยเพราะว่าข่อยใส่กล้วยหลายบ่
เฮ้ย
ข้าวต้มมัดใส่กล้วย
แม่น
มันกล้วยมันละลายช้า
เอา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  แม่นเขาต้องใส่กล้วยหน่อยๆแล้วก็ใส่หัวอาหารเม็ดเล็กเม็ดใหญ่
มันต้องใส่ หอยเต็มเลย
อือ ปลาฉลาม
อะ
มันกัด
ว่าชั่วหมดเว้ยปลากัดเว้ย
อะไรตัวไหนตัวไหน
นี่
ไม่ดูข้างล่างดูข้างล่าง
นี่มันกัดโอ้มันกัด มันกัดเหรอเกือบนิ้วขาด
ปลาบู
อุ้ยแบบสี่ไหม ไม่ได้เนี่ยโอ้ย หามันตุง หามันใหญ่โพดนะใช่จังได้กระตุง
โปรโมทเนี่ยจักจักเท่าไหร่เท่าไหร่
อันนั้น ห้าสิบเก้าลบสาม
ห้าสิบเก้าลบสาม สี่สิบเก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงลบจังไหนของมึงบ่ได้หนังสือ
ตกเหล็กครับ
อ้าว สวัสดีครับ หมื่นละเอ้าเฮ็ดยังนี่
อันซักผ้าครับ
โอ้บ่ กูบ่ถามมึงละ
พวกเข้มๆบ่มีสารพิษดอก
แม่น
ยังเช่น
โรคไตวันนี้นี่
คนนี่แหละไอ้สัตว์ คนนี่แหละเข้มกว่าหมู่
มักบ่ได้หนังสือ บ่ได้หนังสือ
ดากดำเบิดหมด อ่ะพี่ชิมกันข้อแรก นี่เมา
เอาลองเบิ่งน่ะ
ของแสบไว้นี่เจ้าอู้ยังนี่
โอ้ยบอกให้ไปเอาแก้วมาทันป่า
เออ
อืมเรียบร้อย
หูแล้ว หูแล้ว โทรไปอวดเอื้อยก่อน
อ๋อ
เจ้าได้ซื้ออันบ่เลขค้าขาดข่อยบ่
อืม
แน่แน่
ผักสมุนไพรหลายกว่าป้าอีกป้าได้น้อยนึง ทำให้หมด เอาน้ำปลาใส่นะสู สุรสสุรส
สีแดงมันเป็นอหย่าง
ใส่หน่อยใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย โอ้ย ใส่หน่อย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 ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลาย
เอาเลยบ่ บ่วะ
พอพอพอ
ใส่หน่อยใส่หน่อยแซ่บ
ไปปลาอูปลาอู ปลามา
เอาสนใจปลาไว้กินน้ำแน่ กินน้ำแน่ได้ครับ
แกงปลาดุกใส่
คือปลาดุกตัวเท่านี้
ใส่ผักขะแยงเด้อครับ เออซุ่มนี่ก็
หมดคืนขาแล้วตอนเนี้ย
เออซุ่มนี่ก็
เอาห้างหมดมาใส่
เอานี่อยู่ ปลาดุกใส่ผักขะแยงเด้อ
ความความฝันเนี่ยอยากเป็นยูทูบเบอร์ที่เมียตามถ่ายให้ทุกที่นะบริษัทการรับการถ่ายเมียนะแบบเมียถ่ายให้นะทุกที่เป็นยูทูบเบอร์แบบครอบครัว
เมียคนใดเมีย สรุปเบิ้งสรุป
สรุปหลังจากที่เราไปหาปลามาประมาณหามือ หามือกับซีขึ้นเพราะว่าพอยู่ ตอนนี้เขาก็ได้เมนูยังลูกพี่บอกเมนูบ่
เอ่ออันนี้ ปลาบูย่างครับปลาคอย่างแต่สีแนมบ่ออกเพราะว่านี่มือมือย่างคุเล็กคุเล็กเบิดล่ะ ไม่รู้
อันนี้อะไร
ไม่รู้ ปลาดุก
เออ
แกงปลาดุกใส่ผักขะแยง แบบมันมีบ่ผักขะแยง
ปลาขะแยงคือ
เออ
ปลากระแยง
ผักขะแยงนั้นมันอยู่ในถุงหน้านะ
ที่มันอยู่ในน้ำจืด
เออโอ้
โอ้บนนอกเอ้ย
ปลากระแยง
เอา
เอาเอามันไป
เอาแต่อันนี้ยังอันนี้ยัง
อันนี้ อุปลาปลาซิวปลาหน่อยเนาะใส่ไข่หมดเอ้ยใส่ใส่หมดแดง
เออ อ่า
อ๋อใส่หมดแดงทั้งห้าง
อันนี้อันนี้ยัง
อันนี้น้ำจิ้มน้ำจิ้มปลาปลาดุก
โอเควันนี้เท่ากับถือว่า
ปลาดุกแล้วปลาขอ ปลาขอปลาบู
ประสบ ประสบความสำเร็จมื้อนี้ในการหาอยู่หากินของเราไปมาเด้อกินข้าวบ้านนี้ไปบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า See you again ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันหาอยู่หากิน อี พี หน้าไปบ๊ายบายทุกคนว้าว
กินกินกินก่อน
ไปกินต่อ
เอากิน
อินเสิร์ตอินเสิร์ตตอนกินนะตอนกินนะ
อืม ทายจิ้มไปโหลด
ไปมา อืมอืม อ่า มาเป็นคนต่อเลยจะว่า ปุ่มหมดแล้ว เออ เอา
อืมกูว่ามันแซ่บ บ่แมนบ่แมนของเขาของเขา
อ๋อของเขาของเขา
โอเค ปิดปิด
Dragon Ball.